ทนายของคุณล่ะครับ
ถ้าคนนั้นสัตย์จริงและน่าเชื่อถือพอทนายก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นตัวกลางในกรณีนี้
เห็นหรือยังคะพี่ เรื่องเกิดขึ้นตั้งมากมาย แต่คุณป้ายังทรนงในศักดิ์ศรี เราก็ว่าเป็นความผิดเราไม่ใช่ความผิดเขาเลย อาเลีย นั่นเป็นเรื่องถนัดของครอบครัวนั่นนะ ลูกสาวไร่มนต์ด้วยตา แม่ไร่มนต์ด้วยปาก นั่นแหละที่ล่อลวงให้คุณย่าหลงกล แล้วก็ส่งลูกสาวเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยังไงล่ะ
ฉันต้องเซ็นตรงไหนบ้างคะ
การหย่าร้างเกิดขึ้นผ่านความยินยอมร่วมกันใช่หรือไม่นั่นคือความเข้าใจซึ่งกันและกันดังนั้น ก็จะเซ็นชื่อโปรดแจ้งว่าคุณต้องการค่าเลี้ยงดูอะไรเรามีรายการทุกอย่างของคุณอาบีเมระอ่านดูก่อนนะครับสมบัติของสามีบัญชีธนาคารจำนวนรถที่อยู่อาศัยนอกจากนี้ยังมีหุ้นของเขาซึ่งมากเกินจะกล่าว
ปล้นกันชัดๆพี่หาเงินได้เท่าไหร่ก่อนแต่งงานจะมาเป็นสินสมรสได้ยังไงกันนะฮะ
เราต่างรู้ข้อเท็จจริงนั้นเราแค่แจ้งให้ทราบนะครับเธอจะแบ่งได้ก็ต่อเมื่อเกิดการฟ้องร้องขึ้นในศาลแต่ถ้าตกลงกันได้ตอนนี้ พวกคุณก็จะได้ไม่มีปัญหา จะไม่ต้องแบ่งครึ่งแต่ถ้าจะแบ่ง 30% ตามกฎหมายนะครับดังนั้นปราเกียร์คุณต้องการเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคุณสามารถบอกได้เลย รีบบอกมาซะตอนนี้เลยนะครับ
หลังจากที่คุณเซ็นเนี่ยทุกอย่างจะสิ้นสุด ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจอะไร กรุณาอ่านซ้ำทั้งหมด
ฉันขอถามอะไรอย่างได้ไหมคะ
ได้ตามต้องการเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ
สิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้อยู่ในรายการทรัพย์สิน
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องการอะไรล่ะบอกมาเลยครับ
ยังต้องการอะไรอีกไม่ทราบ โอ้พระเจ้าหวังว่าจะไม่ขอบ้านหลังนี้นะ
นี่มันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสชัดๆเข้าใจแล้วว่าทำไมปราเกียถึงเป็นฝ่ายขอหย่าก่อนนะ สิ่งที่ฉันต้องการ มันยาวหน่อยนะคะ อย่างแรกที่ฉันต้องการ คือความสุข ความสัมพันธ์ของฉันแตกหักกับเขา ไม่ใช่กับคุณย่า และไม่มีใครจะมาแยกฉันจากท่านได้อย่างที่สองความสงบสุข การพรากคนที่ฉันรักไปจากฉัน ทำให้ใจของฉันไม่สงบ และใจของฉัน จะสงบสุขก็ต่อเมื่อ ได้พบกับพวกเขา เด็กๆในบ้านหลังนี้หลานๆฉัน ก็ห้ามพรากฉันไปจากพวกเขาด้วย อย่างที่สามดนตรีของสามีฉัน ถ้าฉันจะไปดูคอนเสิร์ตของเขา ก็ห้ามใครขัดขวาง และฉันจะต้องได้ไปดู ทุกครั้งทุกที่เมื่อฉันต้องการ และอย่างสุดท้าย คำสัญญาว่าเขาจะเชื่อฟัง และดูแลคุณย่า นอกจากนั้น ฉันไม่ต้องการอะไรอย่างอื่นอีก ที่ฉันจะพูดก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ว้า สุนทรพจน์โลกสวย มารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช่ำชอง ฉันขอแนะนำนะ ทำไมไม่เปิดโรงเรียนล่ะ จะได้สอนวิธีล่อลวงคนไง พูดแทงใจได้แสดงว่าอ่านใจเก่ง คิดดูให้ดีล่ะ
ถูกของเธอนะ เป็นโรงเรียนที่เธอควรเข้าเหมือนกัน เพราะว่าเธอน่ะควรจะเรียนรู้วิธีอ่านใจคนอื่นมาก แต่ว่าก็คงยากหน่อยนะ เพราะรอบตัวเธอมีแต่คนที่ใส่หน้ากาก เธอคงดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าคนไหนน่ะจริงใจ
กล้าดียังไง หาว่าฉันเป็นคนตลบตะแลงใส่หน้ากากเหรอ
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อก็ร้อนตัวแล้ว เธอพูดเองนะฉันไม่เกี่ยว
แทนที่จะจิกกัดคนอื่น ทำไมคุณป้าไม่สอนลูกตัวเองให้ดีก่อนล่ะคะ โกหกจนคุณป้าก็มองไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าเธอแอบคบผู้ชายไม่รู้กี่คนต่อกี่คน